มาสุ่มกล้ามทองกันเถอะทุกคน เพราะว่ามันเข้ามาหลายวันแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ 3 วันผมยังไม่ได้เอาไว้เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็เราลองไปลองสุ่มกันก่อนว่ามันจะหมดกันไปเท่าไหร่เนาะ ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ก็เราจะลองมาสุ่มกล้ามทองกันว่าจะหมดกันไปกี่บาทนะครับ ตอนนี้ก็ผมเติมเพชรมาประมาณ 5,000 กว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ มันแบบว่าออกยากไหม ทุกคนเคยสุ่มกันไหม หมดกันไปเท่าไหร่ ก็ฝากคอมเมนต์มาไว้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมจะลองไป 10 กล่องกันนะว่ามันจะได้อะไร เวลาก็เหลืออีกประมาณ 3 วันนะครับ เพราะว่ามันมาหลายวันแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไว้เลยนะ โอเค จัดไปนะครับ 10 กล่องว่าจะได้อะไร จัดไปนะครับ 150 เพชรนะครับ โอ้โห มีแต่กล่องนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่โทเค็นนะทุกคนเนาะ โอเค มีแต่กล่อง โอ้โห ทุกคนว่ามันออกยากไหมครับเนี่ย ทุกคนที่เคยสุ่มมาแล้ว ได้มา 2 โทเค็นนะทุกคน ตอนนี้ผมได้มา 2 โทเค็นแล้ว จัดไป อีก โอ้โห มันมีแต่กล่องนะทุกคนนะ จะไหวไหมเนี่ย ประมาณ 5,000 เพชรเนี่ย ทุกคนว่าจะไหวไหม โอ้โห อันนี้มันไม่ได้เลย ไม่ได้โทเค็นสักอันเลยครับทุกคน ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้เลย แย่แน่ เกลือเค็มปีนะทุกคน เราลองสุ่มครั้งหนึ่งดูก่อน 15 เพชร จะได้อะไร โอ้โห ไม่ได้เลยทุกคน ไม่ได้โทเค็นเลย ได้มาแค่ทรงผม ไม่ถาวรด้วย เราไป 150 มันมีดอกกล่องอะทุกคน มันไม่ได้โทเค็นอะ มันต้องแบบว่าทำไงอะเนี่ย ทุกคนว่าออกยากไหมที่มาครั้งเนี้ย ทักซักทอง โอ้โห ดู ได้มาแค่โทเค็นเร็ว โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยทุกคน ดู ยอมเลยทุกคน เหลือครับ ครั้งนี้เราจะได้กี่โทเค็น โอ้โห แค่โทเค็นเดียว เอาไปอีก 150 มันแบบว่ามันมีแค่กล่องนะทุกคนนะ มันไม่ได้เลย มันไม่ได้โทเค็นอะไรสักอย่างเลย มันยังไงดีวะ ออกง่ายหรือ มาม่าแน่นอน ครั้งนี้มาม่าแน่นอน กินมาม่าแน่นอน 2 โทเค็นนะครับ จัดไป 150 โอเค 3 โทเค็นได้อยู่ 1 โทเค็น ผมไม่รอแล้ว ผมจัดไปเร็วๆดีกว่าว่ามันได้กี่โทเค็น แล้วก็ใครมานับทีหลังนะทุกคนนะ ใครมานับทีหลังว่าผมหมดไปเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ผมได้ไปแล้วเท่าไหร่เลยเนี่ย 2โทเค็น
Okay.
อุ้ย2โทเค็นเดียวอย่างยอมเลยนี่แค่โทเค็นเดียว ในไม่ได้เลย อันนี้ได้แค่โทเค็นเดียว อันนี้3โทเค็นได้อยู่ จัดไปโลโลเลยตอนนี้ก็เพชรผมเหลือแค่1,000กว่านะ ทีแล้วมี5,000ผมเติมมา5,000กว่าแต่ก็เหลือแค่1,000กว่าโอ้โห ไม่ได้เลยทุกคนไม่ได้เลย ไม่ได้เลยถ้าว่าทุกคน จะสุ่มนะ เตรียมมาเลยประมาณ 6,000 7,000 นี่นะ อันนี้ผม
Okay.
5,000 ยังไม่ได้เลยเนี่ยทุกคนยังไม่ได้เลยดู มันออกแต่กล่องนะมันไม่ได้มันออก อะไรวะเนี่ยมันออกแต่กล่องตอนนี้ผมไม่พอแล้วเพชรของผมไม่พอเลยผมไปเพิ่มมาอีกประมาณ 2,000 นะทุกคนนะ ยังไม่ได้เรา ขาดอีก8โทเค็นนะตอนนี้เราได้42โทเค็นแล้ว โอเค มาต่อกันรอบที่2นะทุกคนนะเพราะว่าเมื่อเช้ามันเพชรของเราไม่พอ ตอนนี้ก็เราไปจัดมาอีก 2,000 กว่านะ 2,000 กว่าว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่สักทองมันจะแค่ไหน
Okay.
สักทองกล้ามทองเนาะ ตอนนี้ก็เรารายรับอยู่10เพชรแล้วก็50แล้วก็200นะก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ตัวนี้ด้วยแล้วก็ผ้าปิกสมุก ปีกนกด้วย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน อันนี้แค่เติมก็โดนได้แล้ว มาต่อกันทีหนึ่ง ผมจะเอาให้หมดแต่ว่าผมเอาแค่ผู้ชายนะผมไม่เอาผู้หญิงเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ตัวผู้หญิงนะ
Okay.
ใช้แต่ตัวผู้ชาย จัดไปอีก150ประมาณ10ครั้ง ได้อะไร ได้ โทเค็น ได้แค่โทเค็นเลยทุกคน ได้แค่โทเค็นเดียวอะ ใช่ไหม ผมว่าแล้วมันเจอแต่กล่องอ่ะ มันกล่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโทเค็นเดียว2นี่โทเค็นเดียว นี่3ได้อยู่อันนี้3ได้อยู่ อันนี้ไม่ได้เลยทุกคน19โอเคครบแล้วนะเฮ้ยผมสุ่มเกินนะ ตอนนี้ผมสุ่มเกินไปแล้วอ่ะ สุ่มเกินไปแล้วอ่ะมันมี50แล้วอ่ะมันตอนนี้ก็ผมเกินมาอันนึงนะเกินมาโทเค็นนึงนะไม่เป็นไร ถือว่าเหลือๆไปแล้วกันเนาะ มาแลกกันเถอะทุกคนมันใช้แค่50นะแต่ว่าก็เอาเรื่องอยู่ว่ามันหมดไปเท่าไหร่ตอนนี้ก็ ผมเหลือแค่900กว่านะเพจของผมอะผมไปเติมมาประมาณ 2,000 กว่า 2,000 กว่าเพชร ได้มาแล้วทุกคน สักทองกล้ามทองเรา ตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
Okay.
สำหรับครั้งนี้ก็ถือว่าหมดไปเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะ มันหมดไปประมาณ 6,000 กว่านี่แหละ ประมาณ 6,200 กว่านี่นะครับทุกคน ถ้าว่าทุกคนจะเหมาทั้งชุดผู้หญิงผู้ชาย ทุกคนคิดไปเลย ประมาณ 10,000 กว่านะ 13,000 หรือ 14,000 นี่นะ ทุกคนจัดไป ถ้าว่าจะเหมาทั้งผู้หญิงผู้ชาย
Okay.
มาครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนนะ ครั้งก่อนนี่รู้สึกว่าออกง่ายกว่านี้นะ นี่ 50 โทเค็นก็มันมีแต่กล่องนะทุกคน มันแบบว่ายังไงดีอะ นี่ตอนนี้เราลองมาปิดกล่องดูก่อน ว่ามันจะได้อะไร ปิดไปหมดเลย มันไม่มีแบบว่าดีๆบ้างเหรอฮะ โอเค จัดไปอีกประมาณ 19 มีแต่เกลือครับทุกคน เข้มปีเลย ชุดผู้หญิง จัดไปอีก2กล่อง ได้อะไรมา ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้เราได้มากับซักทอง ซักทองไม่ใช่กล้ามทอง โอเค โอเคกันเนาะ ก็มันก็เป็นที่กิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรมที่กล่องมาตามมาด้วยไง ที่เราสุ่มไป อันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ก็เราได้แบบว่าอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยทุกคน แล้วก็บิดไปอีกหนึ่งกล่อง แทบไม่ได้เลย เข้มปี มันไม่มีถาวรเลยทุกคน มันไม่มีถาวรเลย ดู เอาไปอีกกล่องนึง ได้อยู่ หัวโล้น โอเค สบาย จัดไปอีก คืออะไรครับ คืออะไรครับ อือหือ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้เท่อยู่นะทุกคน เท่อยู่ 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 อันนี้คือกางเกงนะครับทุกคน กางเกง มันจะเป็นแบบว่ามันมีลายสีแดงด้วยนะ จัดไปอีกหนึ่งกล่อง ไม่ได้เลย มันไม่ได้ถาวรเลยทุกคน โอ้โห มันไม่มีเลยเหรอ ถาวรนะ มันไม่มีให้เหรอ หาเกมเนี้ย กางเกง ไม่ใช่กางเกงนี่เสื้อนี่ไงวะ เสื้อเรา เสื้อเรา นี่ก็ได้อยู่นะ ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็เราได้มาหมดแล้วนะทุกคนนะ ในกล่องนี้นะ เราได้มา เดี๋ยวเหลือแค่รองเท้ายังไม่ได้เลย โอเค จัดไป ปิดให้หมดเลยทุกคน มัน เพราะว่าเรา โอเคนะ นี่ก็เราได้มาแล้วนะ ได้มารองเท้าถาวรแล้ว แล้วก็เราไปอีกกล่องนึง ไปอีกที่กล่องนึงนะ อันนี้เราได้มาหมดแล้ว ได้มาหมดแล้ว แล้วก็มันมีอีก100กว่ากล่องนะ ที่ข้าง ที่อันเนี้ย ที่ขวามือเนี้ย ที่ขวามือผมเนี่ย อันเนี้ยนะครับ อันนี้มันผมไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ผมปิดไปแล้ว ปิดไปแล้ว ปิดหมดเลย ผมปิดหมดเลย มันไม่ได้เลยอะทุกคน มันแบบว่ายังไงดีอ่ะ มันโคตรเกลือเลยนะ อย่างโหดเลย เกม Free Fire มาเลย ไม่ได้เลย อีกไป สัตว์ไป ถ้าว่าผมเปิดไปทีเดียวมันไม่ได้เลยทุกคน มันไม่ได้อะไรนะ มันไม่มีให้เลยอ่ะ มันแบบว่าออกมาแค่4กล่องก็จบเลยอ่ะ อย่างนั้นนะทุกคนเป็นกันไหม แต่ว่าของผมมันเป็นแบบนั้นนะทุกคน จัดไปอีก55กล่อง นี่มันออกมาแบบนี้ ไม่ได้เลย ผมเปิดเกือบจะหมดแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ถาวรสักอันเลยทุกคน อย่างโหดเอาเรื่องว่ะ พยายามเต็มที่แล้วเนี่ย มัน เอาว่ะ จัดไปเลย จัดไปเรื่อยๆ จัดไปหมด เอาให้หมดทุกคน ไม่ได้เลย เข้มปี ไม่มีถาวรให้เลยเหรอ ไม่น่ามีนะ ผมว่าไม่น่ามีนะ จัดไปอีกหมดเลยงั้นก็ เข้มปีเลยทุกคน อันนี้เราได้แล้วนะ นี่เราได้หมดแล้ว เราได้หมดแล้วอันนี้ แล้วก็ชุดผู้หญิงนะ ชุดผู้หญิง มันจะได้ไหม มันมีอะไรบ้าง
Okay.
เปิดให้หมด เราเปิดให้หมด เพราะว่าเราได้มาพร้อมกันหมดอะ กับตัวกล้ามทองนะ เปิดให้หมด เปิดให้หมด เอาให้หมด ของมันต้อง คืออะไร คืออะไร เออ ทรงหน้า โอ้โห เอาเรื่อง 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 ยอมเลย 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 ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ30กว่ากล่อง เปิดให้หมด เปิดให้หมด มัน แต่ว่าเราไม่ต้องไว้ ไม่ต้องเอาไว้ เปิดให้หมด เปิดให้หมด มันไม่มีถาวรเลยเหรอทุกคน มันคืออะไร รองเท้าก็ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ดีกว่าไม่ได้นะ จัดไปให้หมด ถ้าผมเปิดทีละกล่องมันจะได้นะ มันมีโอกาสจะได้ ถ้าว่าเปิดหมดมันไม่ได้เลยทุกคน มันออกมาแค่4หรือ5นี่แหละ มันจบเลย มันไม่มีเลย ไม่มีถาวรให้เลย เปิดไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันคืออะไร มันคืออะไร อันนี้คือชุดของผู้หญิงนะ ชุดของผู้หญิง จัดไปอีก หมดแล้ว โอเค นี่ก็เราเปิดไปหมดแล้วนะ มันเลยแค่รองเท้าแล้วก็ชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงยังไม่ได้ซื้อของผู้หญิงเลย แล้วก็นี่จัดไปให้หมด มันจะได้อะไร จัดไป นี่คือชุดตัวนั่นนะครับ ตัวที่เป็นชุดนี้ ชุดสีขาว มันไม่ใช่ชุด แต่ว่ายังไงดี มันเหมือนชุดแบบไหนวะเนี่ย ยังไม่ได้เลยเนี่ย มันไม่มีถาวรหรอวะ ในกล่องนี้ไม่มีเลยวะ เอาเดี๋ยว เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด คืออะไร ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้เสื้อมาแล้ว เดี๋ยวกางเกง กางเกง กางเกงนอกมาแล้ว กางเกงนอกมาแล้ว มาไหม มาไหม ปิดไป เอาให้หมด อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ ยอมเลย 100 กว่ากล่องไม่ได้TaWanสักอันเลย ได้แค่เสื้อ ได้แค่เสื้อเรา เอาอีก ได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมไม่ได้ดู รู้สึกว่าได้แล้วนะ อีกแค่ 3 กล่องจัดให้หมด โอ้ย ไม่ได้เลย ยอม นี่ก็จัดให้ 3 กล่องก็จัดให้หมด มันคืออะไร คืออะไร เอ้ย รองเท้าผู้หญิงก็ได้อยู่นะ ดีกว่าไม่ได้นั่นน่ะ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็เราเปิดไปหมดแล้วนะทุกคน เราเปิดไปหมดแล้วเลย มันไม่มีแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้หมดแล้ว อันนี้มันคืออะไร นี่คือวิ่งเหรอ ท่าวิ่งเหรอ นี่นะครับทุกคนที่ผมได้นะ ที่ผมได้มาแล้ว
Okay.
ที่ผมได้มาเมื่อเช้าเนี่ย หรือนั่นมันไม่ได้ถาวรเลย เดี๋ยวจากนั้นไม่ได้ถาวรเลยทุกคน อันนี้นะครับ อันนี้คือผ้าปิดจมูกของอะไรนะ ผ้าปิดจมูกของ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าชื่ออะไรเนี่ย เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะ แล้วก็ผมจำชื่อมันไม่ได้หมดอะ หาข้อมูลแล้วก็เข้ามาดู นี่คือปีกนกนะ ผ้าปิดจมูกของปีกนก
Okay.
นี่นะครับ กางเกงเมื่อเช้าเนี่ย ชุดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ชักทองด้วย นี่นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ผมขอมาสุ่มสักทองนะครับ หมดไปประมาณ 6,000 กว่านะทุกคนนะ 6,000 กว่า สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ